สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมครับ มีของงานมือสองหลากหลายทั้งของเก่าแล้วก็งานจิวเวลรี่นะครับ มากมายเลย มาให้กับพี่ๆได้เลือกซื้อกัน พี่ๆอย่าลืมนะครับ ถ้าพี่ๆ เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตด้วยครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนที่โดนๆบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนไพลินประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.98 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินไทย ประดับด้านข้างด้วยเพชรจำนวน 4 เม็ด รวม 19 ตัง ขนาดแหวน 54 ราคาขายเบาหวิวเพียง 24,900 บาท สวยงามมากๆนะครับสำหรับแหวนวงนี้เหมาะกับการใช้งานใส่ติดนิ้ว ใส่ทำงานดูเรียบร้อย แล้วก็ดูดีมีระดับมากๆเลยสำหรับ งานที่มีดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความพิเศษครับ เขาจะใช้เทคนิคการพ่นทรายทองคำขาวเพื่อตัดขับนะครับกับตัวเรือนสีทองเนี่ยให้มีลูกเล่นแล้วก็มีดีเทลนะครับของตัวชิ้นงาน ตัวไพลินด้านบนได้เม็ดใหญ่ไพลินเขาจะเป็นสีฟ้าประกายสวยแวววาวดีครับ ส่วนข้างในของไพลินเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อพลอยหรือตาม ตำหนิตามธรรมชาติบ้างเล็กน้อย โดยรวมเนี่ยก็คือสวยสีสวยแล้วก็ตัวเพชรที่ประดับด้านข้าง ขาวใสแล้วก็ข้างในก็สะอาดใช้ได้แวววาวดีครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าซื้อไว้ใช้ ขนาดของหน้าแหวนเวลาใส่เห็นไหมครับไม่เล็กจิ๋วนะฮะ เป็นขนาดที่เห็นชัด แล้วก็ตัวไพลินด้านบนเนี่ยเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆครับ ต่างหูดอกพิกุลเพชรลูกโลกตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 2.99 กรัมประดับด้วยเพชรลูกโลกนะครับ จะเป็นแบบรองซับจำนวน 22 เม็ด หน้ากว้างของต่างหู 1.2 คูณ 1.2 เซนติเมตรราคาขายเบาๆเพียง 9,590 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยลงตัวใส่ได้ในทุกๆโอกาส ได้กลิ่นอายของความเป็นไทยนะครับ ใส่แล้วมีเสน่ห์ เสริมความเป็นไทย แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยเป็นขนาดที่เราใช้งานได้กับทุกๆชุดใส่สวยได้กับทุกๆโอกาสจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าขนาดเวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยจะได้ประมาณไหน ก่อนอื่นเลยดูความแวววาวของตัวเพชรลูกโลกกันก่อน แวววาวดีนะครับ ตัวเพชรลูกโลกวิ่งไฟดี แล้วก็ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูได้ขนาดประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เป็นขนาดที่กำลังดี ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจิ๋วจนเกินไป ใช้งานได้ในทุกๆวันเลยสำหรับตัวต่างหูเพชรลูกโลกดอกพิกุล งานดีจริงๆครับ จี้หัวใจบลูโทพาสเรือนเพชรฉลุลาย ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมทั้งชิ้น 21.03 กรัม ประดับด้วยบลูโทพาสเจียระไนรูปหัวใจ เจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรดเม็ดใหญ่แวววาวแล้วก็สวยมากๆเลย ประดับด้วยเพชรจำนวน 124 เม็ด รวม 92 ตัง หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 3.0 คูณ 3.4 เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 42,500 บาท พี่ๆดูสิครับชิ้นงานเป็นชิ้นงานที่สวยแล้วก็มีความละเอียดละออนะครับของชิ้นงาน โดยรอบจะทำเป็น เรือนหัวใจเพชร แล้วก็มีการฝังด้วยเพชรเม็ดเล็กๆ เน้นความละเอียดละออของชิ้นงาน แล้วก็เสริมให้กับตัวอัญมณีด้านบนเนี่ยสวยเด่นมากๆ บลูโทพาสได้เม็ดใหญ่ สีฟ้าใสประกาย แล้วก็ความแวววาวของเขาเนี่ยจัดเต็มมากๆเลย ขนาดนะครับเวลาใส่ขึ้นคอก็จะได้ขนาดประมาณนี้ โดดเด่นในทุกๆโอกาส ใส่สวยในทุกๆชุดเลยครับสำหรับตัวจี้บลูโทพาสชิ้นนี้บลูโทพาสนะครับเป็นอัญมณีแห่งความโชคดีแล้วก็ความสำเร็จ งานดีมาในราคาเบาๆ CF ได้เลยครับ แหวนไพลินแถวเรือนทองแกะลายงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.05 กรัม ประดับเม็ดยอดนะครับด้วยไพลินไทย ขนาดแหวน 54 ราคาขายเบาหวิวอีกแล้วเพียง 10,900 บาท สวยเหลือเกินสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักแล้วก็หลงไหลในงานทอง งานทองเก่า งานทองสมัยรุ่นคุณยาย คุณแม่ยังสาวนะครับ บอกเลยว่าวงนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนทองทองคำสีสุกแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ การใช้งานในงานเก่าแบบนี้ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้ได้อย่างทนุถนอมเลย ส่วนไพลินด้านบนได้ไพลินไทย 3 เม็ด สีน้ำเงินประกายฟ้าสวยนะครับ แล้วก็ตัวไพลินเนี่ย เขาก็จะมีตำหนิจากการใช้งานบ้างเล็กน้อย โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยแล้วก็ได้ราคาดี แหวนทรงนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดหน้าแหวนกัน เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ งานดีใส่ติดนิ้วใส่สวยได้ในทุกๆวันครับ แหวนหัวใจเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.30 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 78 เม็ด รวม 1.17 กะรัต ขนาดแหวน 55 ราคาขายสุดคุ้มมากๆ ถูกมากๆ เพียง 27,500 บาท คุ้มจริงๆเลยสำหรับแหวนงานจิวเวลรี่หวานๆวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นโล่เพชรรูปหัวใจ แล้วก็จะถูกประดับนะครับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆเนี่ยระยิบระยับ แล้วก็มีความแวววาว ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี แล้วก็ข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้เลยครับ การแหวนตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์ การแหวนเขาจะทำเป็นลายเกลียวนะครับ เล่นลวดลายเป็นเกลียวอยู่ตรงกลาง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าซื้อน่าใช้นะครับ ราคาดีสำหรับพี่ๆที่รักในงานจิวเวลรี่หวานๆนะครับ ต้องคิดว่าแหวนหัวใจวงนี้น่าจะตอบโจทย์ 20,000 กว่าบาท แต่ได้แหวนหน้าใหญ่ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย พี่ๆดูสิครับ ใส่เทียบกับนิ้วต้นยังเห็นชัดนะฮะ เต็มนิ้วมาในราคาเบาๆ คุ้มเหลือเกินแล้วก็ถูกเหลือเกิน ถ้าพี่ๆรักงานหวานๆ CF ได้เลยครับ สร้อยคอลูกปัดทวาราวดีเกาะทอง ทองคำ 75-90% นำมาเกาะเม็ดลูกปัดทวาราวดี หลากสี หลากชนิด หลากขนาดนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 22.23 กรัม ความยาวสร้อย 26 นิ้วสวมหัวได้ ราคาขายเพียง 29,500 บาท ถูกมากๆเลย งานดีมากๆนะครับ แล้วก็สภาพของชิ้นงานเนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์น่ามีไว้ใช้มากๆ พี่ๆหลายท่านนะครับ รักแล้วก็ชื่นชอบสะสมงานทวาราวดี ชิ้นนี้นะครับ อยากจะให้มีไว้จริงๆ ความยาวของเขาเนี่ยเป็นความยาวที่สวมหัวได้ แล้วก็ไม่หนักท้องจนเกินไป ส่วนขนาดของตัวเม็ดลูกปัด เดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดเวลาใส่สวมหัวกันนะคะ ว่าจะได้ขนาด ใหญ่ประมาณไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้นจะเทียบขนาดกับตัวต้นใส่ให้พี่ๆชม เห็นไหมครับ สวมหัวสบายๆ แล้วก็หน้ากว้างของลูกปัดประมาณนี้เลยนะครับ ความพิเศษเนี่ยก็คือการจัดทำเรียงเม็ดลูกปัดทวาราวดีสีของเขาจะเป็นสีหวานๆ น่ารักจริงๆเลยสำหรับสร้อยคอเส้นนี้ CF ได้เลยครับ กำไลหัวบัว3สีงานเก่าตัวเรือนนะครับ เขาจะแบ่งเป็น3ชนิด 1. ส่วนที่เป็นทองคำเนี่ยจะเป็นทองคำ 85% เงิน 95% นาค 40% น้ำหนักรวม 38.07 กรัม หน้ากว้างนะครับ ช่วงกว้างสุดของหัวบัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1.4 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกำไล 5.6 เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆเพียง 55,500 บาท คุ้มดี หายาก น่าซื้อ น่าใช้นะครับ ใส่ยังไงก็ดูดี ดูมีระดับ ดูแตกต่าง ดูภูมิฐาน รับรองเลยว่าชิ้นนี้นะครับ จะทำให้ทุกๆการแต่งตัวของพี่ๆเนี่ยดูดีแล้วก็ดูน่ามองในทุกๆสเต็ปในการเคลื่อนไหวแน่นอนครับ ตัวชิ้นงานมีความพิเศษอย่างที่ต้นได้อธิบายไปนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือทองคำเงิน นาค อยู่ในสภาพดีนะครับ สภาพเนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์พร้อมใช้เลยไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ความพิเศษเนี่ยใส่ง่าย ใส่ง่ายยังไงก็คือเขาจะทำเป็นสลักเม็ดมะยมด้านล่างที่เป็นส่วนก้านนาคนะครับ เวลาใส่หมุน หมุนนะครับ หมุนสลักออก แล้วเขาก็จะง้างออกแบบนี้ แล้วก็เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็สลักเนี่ยเราก็หมุนปิดแค่นี้เอง เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆ หายากนะครับสำหรับกำไลหัวบัว3กษัตริย์แบบนี้ แล้วก็งานมาในสภาพที่ดี แล้วก็หน้าใหญ่แบบนี้ CF ได้เลยครับ ต่างหูห่วงเพชรแถว ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.58 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 18 เม็ด รวม 63 ตัง หน้ากว้างต่างหู 0.3 คูณ 1.6 เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิวเพียง 21,900 บาท คุ้มมากมายนะครับสำหรับตัวต่างหูคู่นี้ ใช้ใส่ทำงานเนี่ย รับรองเลยว่าดูดีเรียบร้อยนะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยชอบงานจิวเวลรี่พวกงานเพชรที่เน้นใช้งานได้จริง แล้วก็เน้นที่ แบบที่ไม่หวือหวาจนเกินไป ต่างหูที่เป็นห่วงเพชรแบบนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าพิจารณามากๆเลย สภาพของชิ้นงานอยู่ในสภาพดี ตัวล็อกแน่นหนาดังกรึบ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ส่วนเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ เรามาดูขนาดกัน เห็นไหมฮะ ใส่ขึ้นหูก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้กำลังสวยเลย พี่ๆที่ทำงานนะครับ แบบชอบงานแบบเรียบร้อยเรียบร้อยก็ต้องต่างหูเพชรห่วงเลย จัดไปได้เลยสำหรับต่างหูแบบนี้นะครับ ใส่ออกงานก็ยังได้ไม่เคอะเขินแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้ CF ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าสามารถสั่งซื้อได้อย่างไรนะครับ เราสั่งซื้อได้ 2 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรก โดยการแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ พิมพ์ ID Line @boonpitak @boonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 โทรเข้ามาสั่งซื้อแบบเร่งด่วนที่ 061-385-2265 ได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ หน้าร้านเปิดทำการที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง 5 โมงครึ่งถ้าพี่ๆนะครับ ผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะชมแล้วก็มาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง แล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย